รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเราก็นำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเพิ่มเติมมาเจอมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะจะเจอกับเราสองคนเหมือนเดิมอีกแล้วค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการธนบุรีวาไรตี้
ครับผม ครับ
on ที วี ด้วยค่ะนะคะเจอเจอกับอ้อยพนิตามาเหมือนเดิมแล้ว
กับผมวิเจโกซ่านะครับ หนุ่มล้านลานหน้าไม่หล่อนะครับ มีดีที่อารมณ์ครับ
นะคะอ่ะวันนี้นะคะเราสองคนโคจรมาเจอกันนะคะก็รับรองค่ะว่ามีเรื่องดีๆนะคะ เอ็ม
ฮะ
วี สวยๆเพลงเพราะๆมาฝากกันแน่นอนเลยนะคะและช่วงนี้เนี่ยอากาศก็แปรปรวนเปลี่ยนแปลงบ่อย
ครับผม ใช่ฮะ
นะคะทำให้หลายๆคนป่วย
เออ
อย่างพี่โก้ก็ป่วย
เนี่ยเปลี่ยนแปลงจนเล่นทั้งหัวพี่แบบป่วย
เนี่ยอันนี้คืออาการป่วยอย่างหนึ่งนะเนี่ย
<laughs> ป่วยเรื่องอะไร
เป็นเนื้องอกที่ผมหรือเปล่าไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่มันเป็น ทรงใหม่
ทรงหน่อไม้หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับ หลายๆคนเขาเขาถามเลยว่าเอ้ยพี่โก้ตัดผมทรงอะไร
อืม
ก็ทรงให้น้องถามนี่แหละ
โอ้โหนะคะ คือจะถามว่าคิดนานไหมคะพี่
<laughs> คิดไม่นานหรอกลูก
หรอ
ไอตอนที่เขาตัดเนี่ยคือแบบว่าพี่บอกเขาผิด
อ๋อเหรอ
อืม บอกไม่ทัน ดี
<laughs> ไถซะนะ
เหลืออยู่แค่เนี้ย
คือแค่นี้นะ นี่ถ้าไม่มีแว่นช่วยนี่คงจะลำบากทีเดียวเลยนะคะ
ครับผม
เอาล่ะเจอเจอกับเราก็อย่าลืม เอส เอ็ม เอส ละกันทักทายกันได้
ครับผมนะฮะทักทายกับพวกเราหน่อยเถอะนะนะครับสี่แปดตองหนึ่งสองห้านะครับผม
ถูกต้องแล้วค่ะ สี่แปด ตองหนึ่งสองห้า นะคะมีข้อเสนอแนะอะไรติชมอะไรนะคะก็ส่งมาได้ชมเยอะๆละกัน
ฮะ ติน้อยๆชมเยอะๆนะครับ ติมากไปเดี๋ยวพวกเราใจคอไม่ดีนะฮะ
แค่นี้ก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเรามาพบกับศิลปินในวันนี้ดีกว่าพี่โก้นะต้องบอกว่าเป็นโอ้โหสาวสวยนะคะใส่เลือดใต้เข้มข้นมากๆเลย
ครับผม หนูเคยไปชิมเหรอถึงรู้ว่าเข้มข้นนะลูก
เคยค่ะ แล้วเป็นแวมไพร์มาก่อนนะ
ศิลปินนะไม่ใช่ขนม
นะคะเป็นสาวสวยตาคมค่ะอยากรู้ไหมคะว่าเธอคือเธอคือใคร
นี่รู้เพราะเมื่อก่อนเนี่ยพี่ชอบเพลงของพี่เขามาก
อือหือ
กังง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 ัง
อะไรอะ
แผ่นมันติดนะลูก
แผ่นมันติดใช่ไหม
งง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 ูรีบมาเข้าฟันหนูพรุ่งนี้หวยออกแล้ว
อืม ไม่ใช่ เอ๊ะอันนี้คือรองงูเข้าฝันนะคะแล้วเมื่อหลายๆปีก่อนเนี่ยโชว์เบอร์ไม่โชว์ใจแค่พูดนี่โอ้โหไม่มีใครที่ไม่รู้จักเพลงนี้เลย
เอา โอ้โห เพลงนี้เนี่ยนะครับผมพี่บอกได้เลยว่า หลายๆคนชอบเพลงนี้มากอืม
ใช่ ร้องเป็นไหมคะเพลงนี้
ฮะ
ร้องเป็นไหมคะเพลงนี้
เพลงนี้เหรอ
ใช่
พี่ชอบอยู่นะ แต่พี่ต้องต้องเกินเกินมาแล้วพี่ร้องตามได้เลย
โชว์เบอร์แต่ไม่โชว์ใจ เห็นไหม
เบอร์โทรของเบอร์อะไร
ไม่ใช่แล้ว เอาเป็นว่าต้อนรับดีกว่าพูดอย่างนี้หลายๆคนทราบแล้วนะคะว่าสาวสวยผู้นี้คือใครต้อนรับสำหรับพี่ดวงจันทร์
ครับผม
สุวรรณีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
เชิญนั่งเลยค่ะ
สวัสดีค่
ับสวั
พี่เชิญ
ะ
สดีครับโอ้โหนะครับผมนะวันนี้มาแบบว่าสวยเลยนะคุณพี่นะ
นั่งค่ะ
โอ้โหแบบว่า
สวยมากเลยทีเดียว
มาสวยหรืออ้วน
<laughs> เขาเรียกว่าสวยแบบว่าอิ่มอิ่มใจไง
สวยแบบเต็มจอเลยอ่ะ
อ่า
ใช่ครับ
อวบอิ่ม
ค่ะ
ผม
กำลังพอดีนะคะ
อืม
เอาล่ะนะคะนานๆทีได้มาเจอพี่ดวงใจเห็นบอกว่างานแบบโอ้โหมีเยอะหาตัวแบบปลีกเวลามายาก
ครับผม
โอ้ยหาไม่ยากหรอกก็หาไม่หาเอง
มาก
<laughs> พูดเล่นค่ะอยากจะบอกว่าก็คือก่อนจะจะได้มาออกรายการวันนี้นะคะ
ครับผม
ก็คือ
ครับผม
ทำอัลบั้มอยู่ใช้เวลานานเหมือนกัน
ฮะ
หลายเดือนค่ะอัลบั้มชุดนี้เพราะว่า พี่รวบรวมบทเพลงดังทั้งหมดตั้งแต่อยู่กับพี่เอกชัยศรีวิชัยเมื่อตอนปี
ครับ
สี่สิบ
ค่ะ
ในอัลบั้มหมาไม่กัดนะคะ ช่วงนั้นคือดังเพลงพ่วงกับพี่เขา
ฮะ ครับ
แล้วก็แต่ว่าในอัลบั้มโชว์เบอร์เนี่ยไม่เอามาเพราะเนื่องจากว่าเป็นเป็นผลงานของบริษัทแกรมมี่ด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันดังทุกเพลงอยู่แล้วค่ะในอัลบั้มชุดนั้นนะคะก็เลย
ครับผม
รวบรวมเพลงมาสิบเพลงเป็นอัลบั้มสิบห้าปีดวงจันทร์สุวรรณีค่ะชุดนี้
อื ม ครับผมนะฮะ
อืมนะคะ
อ่าตอนนี้นี่อยู่ในสังกัดค่ายอะไรครับพี่
ตอนนี้เป็นอิสระค่ะแต่ว่าพี่ๆในวงการพี่ๆเพื่อนๆอะไรครูเพลงค่ะก็ให้บทเพลงมาเยอะมาก
ครับผม ฮะ
ค่ะก็เหมือนกับทำงานกับค่ายเลยก็ดูแลหมดเลย
เพราะว่าพี่นี่ค่อนข้างที่แบบว่าห่างหายไปนานเหมือนกันนะครับผม
ใช
ค่ะ
ช่วงห่าง่หายนี่พี่ไปทำอะไรครับพี่
กลับไปทำธุรกิจนิดนึงค่ะเนื่องจากว่าจริงๆพี่มีชุดวิวาให้เช่าอยู่แล้วที่บ้านคือคุณแม่ทำนะคะแต่ว่าพอคิดว่าเรื่องชุดวิวาเนี่ยเขาไม่ได้เช่าทุกวัน
ครับ อื ม ครับ
ก็เช่าเฉพาะวันที่มีงานแต่งเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเราน่าจะทำอะไรแล้วก็พอดีมีพี่ๆที่สนิทกัน
ฮะ ครับ
บอกว่าหญิงลองไปทำอันนี้ไหมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ผิวอะไรเงี้ยค่ะที่บำรุงมาจากภายในก็ลองไปทำดูถ้าถามว่าดีไหมดีดีนะคะก็เนี่ยมาขาวผ่องมาเลย
ครับ
ของแบบว่ามีออร่ามา
อืมสวยมากอ่ะ
ดีดีค่ะแต่ว่าถ้าถามว่า
เลย
เรากับเทียบกับเงินร้องเพลงมันอะไรมันดีกว่าก็คือมันต้องร้องเพลงอยู่แล้วใช่ไหมคะก็เลย
ครับผม
อืม
นั้นก็เป็นสำรองไว้แต่ว่าก็ทำมาสองปีมีความรู้สึกคิดถึงวงการ
ฮะ ครับ
หายไปสองปีคิดถึงแล้วก็มีแฟนเพลงถามใน Facebook บ้างในนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะจากดีเจจากพี่ๆนักข่าวอะไรเงี้ยบอกว่า
อืม
ครับ
หญิงหายไปไหนดวงจันทร์สุวรรณีหายไปไหนแล้วก็ล่าสุดเขาลือว่าไปแต่งงานมีลูกอะไรเงี้ยค่ะก็เลยต้องออกมาแก้ข่าวว่า
โอ้ ย
อ่า
อันนั้นคือที่อุ้มอยู่ทุกวันบ่อยๆนะที่เจอตามโลตัสบิ๊กซีเนี่ยคือหลานค่ะติดหลานมาก
อื ม
อืมนะคะ
แล้วอย่างพี่ไปทำธุรกิจอ่าเช่าชุดวิวาห์อย่างน้องอ้อนเนี่ยพี่ไซส์หายากไหมฮะ
โอ้ไม่ยากค่ะไม่ยากโอ้
น่าจะยากนะ
โหพี่ว่าตอนนี้พี่หายากกว่าเพราะว่าตอนนี้น้ำหนักเพิ่มมาสี่กิโลเนี่ยมีความรู้สึกว่าคือชุดที่ชุดวิวาที่ตัดไว้ที่บ้านเนี่ยคือส่วนใหญ่แม่จะเน้นเอวประมาณก็รู้ๆอยู่คนเวลาจะแต่งงานนะต้อง
โอ้โห
ครับ
ดูแลตัวเองแบบต้องเอวอย่างเงี้ย
ฮะ
ก็คือเอวประมาณยี่สิบห้า
ครับผม
ยี่สิบห้ายี่สิบหก
อืม
ยี่สิบเจ็ดแต่ตอนนี้คือพี่มีความรู้สึกจากเอวยี่สิบสี่ตอนนี้น่าจะเป็นเอวสามสิบสี่แล้วนะ
สามสิบสี่แล้วโอ้โหไม่ถึงขนาดนั้นนะก็ยังเล็กอยู่ยังได้
ค่ะ
เออใช่ฮะ
อยู่ยังสวยอยู่
ดีจังเลยขอบคุณตากล้องมากไม่ซูมเลยอ่ะ
นะคะมาถึงในช่วงนี้นะคะ เอส เอ็ม เอส ก็ยังคงส่งได้แบบต่อเนื่องเลยนะคะใครที่มีคำถามที่อยากจะฝากถามพี่ดวงจันทร์สุวรรณีนะคะพี่หญิงของเราก็ส่งมาที่
ค่ะ
สี่แปดตองหนึ่งสองห้า นั่นเองค่ะสี่แปดตองหนึ่งสองห้า
ครับผม
เราก็ออนไลน์กันแบบสดๆด้วยพี่โก้
อืมเบอร์โทรสวยมาก
ครับผม ใช่ฮะ
ค่ะ
อืมนะคะ
ก่อนอื่นนี้ต้องถามนิดนึงเลยพี่ครับย้อนกันสักนิดนึง
ค่ะ
ว่าอยากทราบเนี่ยพื้นเพในพี่เป็นคนภาคใต้ โดยกำเนิดเลยไหมครับ
โดยกำเนิดค่ะเป็นคนเกิดคือเขาเรียกอะไรนะเหนือค่ะเหนือสงขลา
เหนือสงขลา
อ๋อ
<laughs> พัทลุงค่ะ
อ๋อพัทลุง
ค่ะเป็นคนพัทลุงเป็นคน
พัทลุง
อืม
พัทลุง
อืม
นะคะเป็นสาวใต้โดยกำเนิดเลยนะคะและอยากจะเอาอย่างนี้ดีกว่าเราติดค้างไว้ในเรื่องราวของเอ่อประวัตินะคะเกี่ยว
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
กับการจะเข้ามาสู่วงการนะคะเพราะมีหลายๆคนอยากจะรู้นะคะว่าเอ๊ะก่อนจะมาเป็นดวงจันทร์สุวรรณีในในวันนี้เนี่ยนะคะต้องผ่านอุปสรรคยากลำบากอะไรมาบ้างนะคะเยอะแยะมากมายเดี๋ยวไปพักกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวให้พี่โก้ย้ำช่องทางออนไลน์ของเราก่อนละกันค่ะ
ฮะ ครับผม ครับผมนะฮะก็สามารถที่จะส่ง เอส เอ็ม เอส นะฮะมาทักทายกับพวกเราทั้งสามคนได้เลยนะครับทาง สี่แปดตองหนึ่งสองห้านะครับอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับพี่ดวงจันทร์สุวรรณีว่าห่างหายไปไหนอยากจะทักทายนะครับคิดถึงพี่ดวงจันทร์ก็สามารถที่จะส่งกันเข้ามาได้ครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็รวมถึงเบรกหน้านะคะเราก็จะมาเจาะถึงผลงานล่าสุดของพี่ดวงจันทร์ด้วยนะคะว่ามีอะไรที่น่าสนใจขนาดไหนแต่ว่าไปพักกันสักครู่หนึ่งดีกว่าค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาค่ะ
ครับผม สักครู่ครับ
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอห้าโปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระเก้าวัดนมัสการเก้ามงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปางเดินทางสามถิ่นกินเจถือศีลละบาปรับบุญ ห้ามงคลห้าเทศกาลเที่ยวไม่เหมือนใครอบอุ่นปลอดภัยมั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สี่
น้ำเฉาก๊วยเมจิกฟาร์มอร่อย ใครได้ลองก็ต้องชอบ
อืมนั่นไง แม่ก็ชอบ พ่อก็ชอบ อุ้ยโอ้ยมากันทั้งหมู่บ้านเลย เย้ยเกือบหมดตู้อีตัวแสบน้ำเฉาก๊วยเมจิกฟาร์ม อร่อยติดใจต้องมีไว้ติดตู้
พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการวิทยุที่มีนักจัดรายการมากที่สุด
จริงเหรอ
สวัสดีครับ พีเจทัศน์ครับ
พีเจตุ้มตาม
พีเจน้อง
พีเจโรด
พีเจปูนิ่มค่ะ พีเจกิ๊กค่ะ
พีเจกรินครับ
พีเจนุ่มนิ่ม พีเจปาน พีเจโบ พีเจเจเป้
พีเจนิก พีเจบุ๊คครับ พีเจบอสครับ
พีเจปุยฝ้าย
พีเจอัน
พีเจการ
พีเจน็อต พีเจแชมป์
พีเจน็อต
พีเจซูฮกครับ พีเจแบรี่
พีเจแมนครับ พีเจบอลลี่
พีเจเอค่ะ พีเจเมโย
พีเจอยู่นะครับ
พีเจหนูดีค่ะ
โอมันพีเจซัน
แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax เพลงเพราะฟังสบาย แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธน จุดรวมพลของคน ลูกทุ่ง และเพลง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เอฟ เอ็ม เพลงเพราะไม่ใช่เล่น สามคลื่น สามสไตล์ ฟังได้ทุกคน สถานีวิทยุโทรทัศน์ธนบุรี ของบริษัทคนธนบุรีจำกัด
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่ หนึ่ง คลื่น แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่ สอง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า Play เอฟ เอ็ม จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยคุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
เอาละค่ะกลับเข้ามาสู่ในช่วงเวลานะคะสบายๆของเรากันต่อธนบุรีวาไรตี้
ครับผม
on ที วี ในเบรกที่สองนี้นะคะ เมื่อเบรกที่แล้วเราเกริ่นนำร่องเอาไว้นะคะว่า
ฮะ
เราจะมารู้จักพี่ดวงจันทร์สุวรรณีให้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ
ครับผม
บอกเอาไว้นะคะว่าอยากจะรู้เหลือเกินนะคะว่ากว่าจะมาเป็นดวงจันทร์สุวรรณีในวันนี้เนี่ยนะคะผ่านโอ้โหอุปสรรคยากลำบากขนาดไหนเล่าให้ฟังนิดนึงคร่าวๆก็ได้ค่ะ
โอ้ยถ้าถามว่านักร้องลูกทุ่งนะคะ
ครับ
ก็คือแต่ละคนเนี่ยอย่าให้พูดเรื่องประวัติเลย
ฮะ
ถ้าประวัติเนี่ยคือแน่นอนค่ะมาจากลูกชาวนาชาวไร่หมดอ่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็คือแบบพี่เนี่ยคือเดินขายของตั้งแต่อยู่โรงเรียนปสามอ่ะป้สามก็คือเลิกเรียนปุ๊บเนี่ยคือแม่ขายกล้วยทอดก็คือ
โอ
ครับ
ทอดเสร็จแล้วบางวันฝนตกอย่างที่ฝนตกเนี้ยค่ะขายไม่หมดแม่ก็ทำเป็นใส่ถุงใส่ถุงแล้วก็เดินไปขาย
ฮะ ครับ
เดินไปขายวันไหนขายไม่หมดก็คือว่าคนก็รู้ว่าเอ้ยเด็กบ้านเนี้ยร้องเพลงเป็นเพราะว่าแม่เป็นนักร้องประกวด
อืม ครับ
เมื่อก่อนแม่เป็นนักร้องประกวดแต่ไม่ได้เข้าวงการ
ค่ะ
อ่า
แล้วเขาบอกว่าลองร้องเพลงทีเดี๋ยวจะซื้อ
อืม
ทีนี้ปรากฏว่าก็คือก็หลอกให้ร้องเพลงบางทีขนมเหลืออยู่ห้าสิบบาทเราไม่อยากเดินไปบ้านหลังอื่นแล้วอะ
อืม
ครับ
ค่ะดีใจมากเขาหลอกให้ร้องเพลงแล้วก็ขึ้นแต่ว่าด้วยความที่เราเราเขินอะเอาถาดปิดเอาเอาขนมไปก่อนจ่ายตังค์ก่อนแล้วเอาถาดปิดหน้าอย่างเงี้ยเมื่อสุริยนต์ยังสนธยา
แล้วก็ร้อง
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ย
โอ้โห เพราะอ่ะชอบอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมนะฮะพี่หญิง
จ๋า
นี่มีคนอ่าสบายดีไหมครับนะฮะ
ดีไหมครับชอบผลงานชุดนี้มาก
โอ้
โอ้โห
ขอบคุณค่ะจากไหนเอ่ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
ผลงานชุดนี้ฟังที่ไหนเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้ว
ครับผม
เอ็ม วี ก็เพิ่งเพิ่งเสร็จนะคะเพิ่งถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเสร็จแต่ว่าเพลงชุดนี้คือแต่ว่าพอพอถ่ายปุ๊บพี่ก็ลง
ครับ
Facebook ไปคนสามารถเข้าไปดูได้เลยได้แล้ว
อื ม
อืม
ก็ทีวีก็ส่งไปบ้างแล้วค่ะแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ก็มีบทเพลงที่หลายๆคนรู้จักที่พี่บอกพี่ได้รับโอกาสจากคุณพ่อไวยพจน์ให้สองเพลงนี้มาด้วยก็คือนักร้องบ้านนอกกับแก้วล้อพี่มาด้วย
อืม ค่ะนะ
ครับผม
เพราะว่าเป็นรวบรวมบทเพลงเก่า
คะอ่ะ ค่ะเดี๋ยวเราย้อนไปสักครู่นี้นิดนึงนะคะก้าวแรกของการก้าวมาเป็นศิลปินเลยพี่
คนบางคนเขาบอกว่าดิ้นรนมานานกว่าจะได้เป็นนักร้องแต่ว่าพี่เนี่ยมีความรู้สึกว่าแม่ส่งมาเป็นช่างเสริมสวย
ค่ะ
ฮะ
อืม
มาเรียนเสริมสวยในตัวเมืองแต่บังเอิญว่าระหว่างที่เรียนเสริมสวยอ่ะมันจะมีที่นึงเป็นสวนอาหารที่เป็นสวนอาหารเกี่ยวกับครอบครัว
ครับ
ไปนั่งแล้วก็พี่ไปสมัครร้องเพลงบอกแม่ว่า
ครับ
วันร้องวันละสองชั่วโมงเขาให้เดือนละหกพันแม่ให้ไปไหม วันละสองชั่วโมงแค่แป๊บเดียวเองนะเที่ยงถึงบ่ายสองอะไรเงี้ยแม่บอกจริงเหรอจะเอาเหรอแล้วก็เรียนเสริมสวยเรียนตั้งแต่เก้าโมงถึงเที่ยง
ครับ ครับ
แล้วเลิกจากเรียนเสริมสวยเราก็ไปร้องเพลงเนี้ยเดือนละหกพันนะแม่อะไรเงี้ยแม่ก็บอกถ้างั้นก็ก็ต้องยอมเพราะว่ามันเราแม่ก็เป็นแม่ค้านะคะก็คือขายของมาวันก็ซื้ออุปกรณ์ในการเรียนเครื่องไดเป่าผมอะไรเงี้ยคืออุปกรณ์มันใช้เงินเป็นหมื่น
ครับผม ครับ
แม่ก็บอกงั้นก็อนุญาตให้ไปปรากฏว่า พี่ดีเจคนหนึ่งในจังหวัดสงขลาก็ได้ยินเสียงเขาไปแล้วบอกว่าโอ้เด็กคนนี้ทำไมอายุน้อยๆตอนนั้นอายุสิบห้า
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็พอได้ยินเสียงปุ๊บก็เขาบอกว่าอยากเป็นนักร้องเหรอบอกว่าอยากเป็นนักร้องค่ะแต่ว่าไม่รู้จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแม่ไม่ให้เป็นแม่เป็นนักร้องประกวดแต่คุณยายไม่ให้เข้าวงการเพราะว่าคุณยายไม่ชอบอาชีพเต้นเต้นกินรำกินอะไรเงี้ย
ผม ครับผม ครับ
คุณยายบอกว่าไม่แน่นอนก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ไหมเรียนเสริมสวยจบ
ฮะ ครับ
เดี๋ยวไปไปอยู่เป็นพี่เลี้ยงน้องก่อนที่บ้านอะไรเงี้ยดีเจเขาบอกเขาจะดูความอดทนของเราอะค่ะ
ฮะ
ค่ะ
พี่ก็ตัดสินใจเรียนจบเสริมสวยปุ๊บก็คือไปเป็นช่างประจำในร้านไว้สระไดเฉยๆแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงน้องอยู่หนึ่งปี
โอ้โหหนึ่งปี
หนึ่งปีค่ะที่หุงข้าวแต่งตัวให้น้องไปโรงเรียนล้างจานทำงานบ้านทุกอย่างในหนึ่งปีนั้นนะคะจนเขาก็เห็นความอดทนแล้วก็เราก็ร้องเพลงทุกวัน หุงข้าวก็คือระหว่างล้างจานก็หากมีเวลามาเยี่ยมบรรดาบ้านเนอพี่เนอ
อ
อะไรอย่างเงี้ยตื่นเช้าขึ้นมาหุงข้าวก็นั่นแหละจะไปเรื่อยๆแต่ละเพลงเป็นของพี่พึ่งหมดเลยจนเขาได้ยิน
ื ม
อืม
เสียงก็บอกเออลองทำเทปให้ดูเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยเรียกอาจารย์นพนันท์ขวัญประภาไปจากกรุงเทพที่แต่งเพลงให้พี่เป้าสายันดังสมัยนั้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
บอกอาจารย์อาจารย์ลงมาดูเสียงเด็กคนนี้ที่ว่าพอจะทำเทปได้ไหมเห็นว่าชอบร้องเพลงล้างจานหรือทำอะไรก็คือคือมันร้องเพลงตลอดอะอะไรอย่างเงี้ยพออาจารย์ลงไปปุ๊บอาจารย์ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นมึงพาไปที่ไหนสักที่ได้ไหมอ่ะก็โทษนะคะพูดมึงครูกันกับอาจารย์ก็
ครับ
ค่ะ
สนิทกันบอกว่าพาพาเด็กคนนี้ไปร้องขึ้นเวทีตรงไหนสักแห่งได้ไหมเขาอยากดูบุคลิก
ครับผม ครับ
อ๋อ
พออาจารย์พาผู้ใหญ่ไปท่านหนึ่งก็ผู้ใหญ่ท่านนี้ก็เคยอยู่กับพี่เป้าสายันแล้วก็ครูเพลงก็อยู่กับพี่เป้าสายันมาตลอดพี่ก็เลยขึ้นร้องเพลงก็พาไปนั่งสวนอาหารที่ที่ให้แขกขึ้นร้องเพลงได้
ฮะ
ค่ะ
ครับ
พอขึ้นร้องเพลงปรากฏว่าอาจารย์ก็บอกว่า ไม่รู้จะดังหรือไม่ดังนะแต่ชอบบุคลิกเด็กคนนี้จังอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าแก้วเสียงไม่เท่าไหร่แล้วมันยังร้องเพลงแกว่งอยู่แต่
ครับ
อืม
ว่าก็คือด้วยความมั่นใจอ่ะคือเหมือน action เหมือนกับคนที่มีอัลบั้มเลยนะคือด้วยความที่เรามีความรู้สึกวันนั้นมันเป็นโอกาสของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอร้องเพลงปุ๊บเขาก็เลยอาจารย์นพนันแต่งเพลงให้สามเพลงพอเพลงติดที่ภาคใต้ในช่วงช่วงช่วงนั้นนะคะสามเพลงเนี้ยพี่ยิ่งยงยอดบัวงามไปใต้พอดี
ครับผม ใช่ฮะ ครับ ครับ
ก็เลยผู้จัดการพี่คนที่พามามามาทำเทปเนี่ยคือสนิทกับพี่ยิ่งยงก็เลยฝากมาเป็นน้องนักร้องลูกวงในวงพี่ยิ่งยงแล้วก็พออยู่กับพี่ยิ่งยงมาสองปีที่พี่ยิ่งยงดังสมศรีหนึ่งเก้าเก้าสองเราได้หาประสบการณ์ในเวทีตลอด
อืม ครับ ครับ
ก็เลยกลายเป็นนักร้องประจำวงพี่ยงแล้วก็ได้เป็นน้องสาวบุญธรรมพี่ยิ่งยงค่ะ
โอ
อ
หลัง้จากนั้น
นะคะหลังจากนั้นมานะคะก็ค่อยๆมีอัลบั้มเป็นของตัวเองเรื่อยๆนะ
ืม
ค่ะ
คะจนมาถึงชุดล่าสุดนี้เลยนะคะพี่จำได้ไหมคะว่าจากวันแรกที่อัลบั้มแรกจนถึงอัลบั้มชุดล่าสุดเนี่ยกี่ปีแล้วคะพี่
ค่ะ สิบหกปีค่ะเพราะว่าปี
สิบหกป
สี่สิร้องเพลงหมากัดที่เพลงดังกับพี่เอกชัยศรีวิชัย สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะแล้วก็ตอนนี้ตอนนี้ปี ห้าหกนะคะห้าหก
ห้าหกค่ะ
สิบหกปีเต็มค่ะที่เป็นนักร้อง
สิบหกปี
มีอัลบั้มทั้งหมดยี่สิบชุดชุดนี้ชุดที่ยี่สิบเอ็ด
โอ้โห
โอ้โหนะครับ
อืมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยถึงชุดยี่สิบเอ็ดกันต่อแล้วกันนะคะเป็นยังไงบ้างชุดนี้นะคะความพิเศษอยู่ตรงไหนคะ
ค่ะ ถ้าถามว่าความพิเศษก็น่าจะเป็นบทเพลงที่หลายคนรู้จักค่ะในอัลบั้มทุกเพลงมีคนรู้จักหมดเลยว่าเป็นเพลงดังทั้งหมดแต่ว่า
ครับ
ถ้าถามว่าพิเศษไหมก็ก็คิดว่า มันเป็นความตั้งใจของเรามากกว่าความพิเศษตรงนี้นะคะเนื่องจากว่าประสบการณ์ทั้งหมดที่พี่ได้มาสิบห้าปีเต็มเนี่ย
ครับ ฮะ
มารวบรวมอยู่ในอัลบั้มชุดนี้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมการดนตรีอะไรก็คุยกับครูเพลงทุกคนครูเพลงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อไวยพจน์ที่ให้
ครับ
อืม
มาพี่หมูกิติศักดิ์สายน้ำทิพย์พี่ยิ่งยงยอดบัวงามพี่ซีนางสิริพรอำไพพงศ์ทุกคนที่รักพี่ในวงการ
ครับ
อืม
มาช่วยในอัลบั้มชุดนี้หมดเลยนี่คือความพิเศษค่ะ
โอ้โห
ครับผมนะฮะ
น่าสนใจมากๆนะคะ
แต่ความสนุกยังไม่หมดแค่นี้น้องอ้อนนะครับช่วงหน้านี่นะครับผมใครที่คิดถึงนะฮะพี่หญิงนะครับช่วงหน้าสามารถที่ติดตามกันได้อีก
ค่ะ ถูกต้องแล้วเราจะมาเจาะลึกนะคะเพลงในอัลบั้มชุดนี้ว่ามีเพลงอะไรที่น่าสนใจบ้างเป็นว่าอดใจรอสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับ สักครู่ครับ
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรงใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่ หนึ่ง คลื่น แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่ สอง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า Play เอฟ เอ็ม จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยคุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการวิทยุที่มีนักจัดรายการมากที่สุด
จริงเหรอ
สวัสดีครับพีเจทัศน์ครับ
พีเจตุ้มตา
พีเจน้อง
พีเจโรด
พีเจปูนิ่มค่ะ พีเจกิ๊กค่ะ
พีเจโยรินครับ
พีเจนุ่มนิ่ม พีเจปาน พีเจโบ พีเจจเม่
พีเจนิกพีเจบุ๊คครับพีเจบอสครับ
พีเจปริไฟ พีเจอัน พีเจการ
พีเจน็อตพีเจแชมป์
พีเจน็อต
พีเจซูฮกครับพีเจแบรี่
พีเจแมนครับ พีเจบอลลี่
พีเจเอค่ะ พีเจเรยอ
พีเจอยู่นะครับ
พีเจหนุ่มค่ะ
โอมันพีเจซัง
แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax เพลงเพราะฟังสบาย แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนจุดรวมพลของคนลูกทุ่งและเพลง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เอฟ เอ็ม เพลงเพราะไม่ใช่เล่นสามคลื่นสามสไตล์ฟังได้ทุกคนสถานีวิทยุโทรทัศน์ธนบุรีของบริษัทคนธนบุรีจำกัด
ขอโทษนะ โทษผิด อย่าได้คิดอะไรให้มากไปเลย ฟังเสียง อาจจะเหมือนคนคุ้นเคยบอกเขาไปเลย ว่าคนโทรผิดเบอร์แค่อยาก ฟังเสียง หน่อย สักเพียงน้อยให้ใจ ค่อยๆลืมเธอ เธอนั้น มีใครคนใหม่ปรนเปรอ ฉันยังละเมอพร่ำเพ้อลืมเธอไม่ ลง ยังจมปลักหักใจรัก ไม่ไหว ที่จริงตั้งใจ โทรมาหาเธอโดยตรง อยากพูดจา รู้ว่าฉันควรจะปลง ถึงยอมยกธง แต่แย่ฉันยังแพ้ ใจ ขอโทษนะ โทษผิด ก็ยังคิดขอเธอจงให้อภัย ยินเสียงแล้วจะพยายามทำใจ ลืมได้เมื่อไร เบอร์นี้จะไม่ รบกวน ยังจมปลักหักใจรักไม่ไหว ที่จริงตั้งใจ โทรมาหาเธอโดยตรง อยากพูดจา รู้ว่าฉันควรจะปลง ถึงยอมยกธง แต่แย่ฉันยังแพ้ ใจ ขอโทษนะ โทษผิด ก็ยังคิดขอเธอจงให้อภัย ยินเสียง แล้วจะพยายามทำใจ ลืมได้เมื่อไร เบอร์นี้จะไม่ รบกวน